สวัสดีค่ะ ทีนี้เรามาแอบดูสวนลุงศรีมาดู ลำไยติดลูกแล้วติดลูกแล้ว ใส่หมวกก่อน แมวแมว ติดลูกแล้วนะคะ ลูกแบบ กำลังเล็กๆเลย หญ้ามันเยอะมาทีแล้วมันจะโดนหญ้าจะชูเกี่ยวทุกทีเห็นไหมเอ่ย ที่จริง มันติดลูกอย่างนี้แล้วเราพ่นสูตรหนึ่งสูตรสองได้เลยนะคะเนี่ย ติดลูกแล้วเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย
แต่ตรงอื่นมันยังแบบติดเลยอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ไล่กัน เพราะว่าตรงนี้มันสมบูรณ์ เป็นไงบ้างคะลำไยสวนลุงศรีติดลูกแล้ว อากาศแห้งแล้งหน่อยค่ะ อากาศร้อนมากลำปาง พี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลำปางร้อนมาก
<laughs> องศาเดือดไหมคะ
ลำ ลำไยกำลังออกติดลูกแล้วนะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แต่ต้นอื่นยังไม่ติด
อืม เราก็ดูเนาะ นี่ติดลูกมาตั้งสามปีติดลูก
อันนี้ติดลูกแล้วต้นนี้
อืม อยากเข้าไปใกล้ๆมากเลยเห็นไหมคะ นี่
จะเอาป๊อกกี้มาฉีดแทน
เดี๋ยวเราลอง
ฉีดเป็นต้นๆไป
ค่ะ ลองดูรอบๆ อุ้ย ลุงศรีแม่ไข่มดแดง ล้างเบิ่มเลย โอ้
เป็นผม นี่ซื้อแล้วนะเนี่ย
อืม
มันเศร้ามาของนี่กับหัวเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะสวนลุงศรีลำไย เดี๋ยวเรามาอันอีกเนาะ ดีค่ะ บ๊ายบาย